สวัสดีครับผมจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ
บอกเลย
เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับผม
ทุเรียนเราอะมีเยอะ คนส่งมาเยอะ
เดี๋ยว record วันนิดนึงนะ
แต่ติดอยู่ขนส่งไหนก็ไม่รู้
18 เดือน 8 ปี 64 ครับวันพุธ 3 ทุ่ม 1 นาที 21 วินาทีนะ ตรงนี้นะครับเวลาคือตรงนี้นะ ก็ คืนนี้มาลูกเดียวมาพันเดียว
มาพันเดียวแต่หลายลูก
แต่มาหลายลูก แต่เราจะรีวิวแค่ลูกเดียวนะครับ
ให้หายคิดถึง
ให้ขายกันคิดถึงนิดนึง เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับผมจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า รอเลยนะ
ของเรามาเยอะมากเลย
เดี๋ยวรอนิดนึง มีใครเข้ามา ออนขึ้นมาบ้างหรือยังนะ วันนี้เราจะมีทุเรียนพันธุ์แก้วทอง เบตง กินให้เพื่อนสมาชิกดู1ลูก 1,000 นะครับ
จริงๆแล้วเรามีเยอะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับทุเรียนเนี่ย เพื่อนสมาชิกของเราเนี่ยส่งมาเยอะมากนะ
ไปติดอยู่ไหน
แต่ต้องไม่รู้ผมไม่รู้ติดเขาติดที่ขนส่งไหนบ้างนะก็ต้องบอกเลยนะไม่รู้ว่าเขาติดที่ขนส่งไหนบ้าง
อันนี้ยังเน่าเลย
เนี่ยอย่างเขาส่งมาเนี่ยพันแก้วทองเนี่ยคุณ
มานานแล้ว
ส่งมาเนี่ยเยอะมากนะแต่ช่วงนี้เนี่ยดูดิ ติดที่ไหนไม่รู้เลยคุณดูเน่าเลยนะ
มีที่ยังไม่เน่าอีกที่ส่งมาเพียบ
เนี่ย ก็เลยดูเดี๋ยวแล้วแกะลูกที่สวยที่สุดเนี่ยนะสวยที่สุดเนี่ยก็มาอีกเยอะเลยยังมาไม่ถึงเลยเนี่ย
เยอะมาก
ยังมาไม่ถึงลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เลยนะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมบอกเพื่อนสมาชิกที่กำลังส่งให้เราอยู่นะครับก็ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะช่วงนี้ ขนส่งล่าช้านะครับกับลูกทุเรียนนะลูกทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามากันนิดนึงนะครับเยอะๆลูกนี้ก็ค่อนข้างเป็นป๊อกแป๊กเป็นเป็ดแล้วนะ
แปลกๆหางสุด
ป๊อกแป๊กเป็นหางละ กับพันธุ์ทุเรียนแก้วทองหางๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันดูนะแก้วทองเนี่ยเราเคยกินก่อนหน้านี้แล้ว หนามก็จะอย่างนี้เลยหนาม คม นะครับ
สังคมมาก
หนามคมคั่วแบบนี้นะครับแต่ทรงเนี่ยคุณยังดูอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นป๊อกแป๊กนะครับมันเป็นป๊อกแป๊กมันก็เป็นเป็ดนั่นแหละนะ
หางงงอ่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นคือหางของทุเรียนละ
แปลกจะเรียกปอกแป๊ก
เดี๋ยวเราเพื่อสมาชิกกันนิดนึงเดี๋ยวสัก50ท่านแล้วเราจะเริ่มไลฟ์ดูนะครับก็พันธุ์ทุเรียนแก้วทองนี่ก็ ขายดีนะต้นพันธุ์เนี่ย
ไม่ดีมากครับอาจารย์
เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ยเราได้มาจากเจ้าของเจ้าผู้ดูแลสายพันธุ์นี้เลยนะครับก็เหลือไม่กี่ต้นแล้วล่ะเพราะว่าได้มานิดเดียวนะครับเหลือไม่กี่ต้นแล้วกับพันธุ์แก้วทอง ก็มากินให้ดู
น่าจะเน่าไปสักลูก
มันเน่าไปแต่ลูกหนึ่ง
อันนี้ยังใช้ได้
เดี๋ยวเอาแกะลูกเดียวพอแกะลูกเดียวพอเนี่ยนี่คือลูกอีกเนื้อหนึ่งเห็นปะ แก้วทอง ลองกินดูนะครับ
สองคู่ มีสองคู่
ลองกินดูนะสองผู้
สองคู่ นี่ก็สองภู
สองภูเหมือนกัน
เออเอาอันนี้ภูเดียว
ภูเดียวเหรอ
นี่ภูเดียว
ภูเดียวนะ
นี่ก็ภูเดียว <laughs> นี่ก็ภูเดียวโอ้นี่สองนี่สอง
ก็เหมื อนกิน5ลูกได้ประมาณลูกหนึ่ง
นี่สอง
2 1 ประมาณ
นี่ลูกสาม อีกลูกสี่
4 5
นี่สองลูกห้าภู
5ภูนะ
ลูกเท่าไอ้ห้าลูกเลยเท่ากับลูกเดียว
5ลูกเข้า1 ลูกนะ
ห้าภู
ถ้าเป็นมะพร้าวนี่ก็ต้องนับหลายลูกหน่อยนะนับเป็น1อ่ะ <laughs> มะพร้าวสอยอะนะ อ่ะลุงหมูฟ้าสวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มีน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าขนส่งมาช้าครับมาพอถึงเราก็เน่าทะลูกแล้ว
พี่พัด เนอะต้อง โอ้ลำบากนิดนึงนะช่วงนี้นี่ เพื่อนสมาชิกส่งมากันเยอะมากเลยนะครับก็จากทางภาคใต้นะ ก็ <laughs> ไม่รู้ติดขนส่งไหนกันบ้างนะช่วงนี้นะ ก็รอ <coughs> อันไหนได้ก็ได้ตามนั้นนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจแหละ ว่าเพื่อนสมาชิกก็ส่งกันมาแล้วนะแต่ก็ไปติดที่ผู้ให้บริการนะเนาะแต่ละเจ้าไหนก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คันทุเรียนแก้วทองครับเดี๋ยวมาดูของเรียกว่า สุดท้ายละห่างๆแล้วเนี่ยคือสุดๆละนะครับ
สุดแล้วครับ
สุดละ น่าจะหมดแล้วต้นนี้นะครับ ฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับกับวันนี้นะ ช่วงนี้นี่แทบจะไม่ได้โพสอะไรบ้างมายเลยนะครับเพราะว่าโพสเหมือนกันแหละนะแต่ก็โพสน้อยหน่อย <laughs> ช่วงนี้งานเยอะมากครับที่สวนเนี่ยนะครับผมเองนี่ก็จะ ย้ายต้นกันเยอะมากนะครับลุงหมูก็เยอะนะ ก็ช่วงนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนสมาชิกทาง ภาคในพื้นที่มาซื้อต้นพันธุ์เยอะมาซื้อกระดุม มาซื้อหมอนอะไรอย่างเงี้ยครับกันเยอะไปปลูกนะเพราะว่า ทางภาคตะวันออกบ้านเราเนี่ยครับเป็นปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจหมอนทองก็ได้เลยจัดได้เลย นะแต่ปีหน้านี่ลองลังเยอะเลยนะครับเพราะว่าทำไปเยอะนะครับ ก็ขยายเพิ่มอีกนะขยายเพิ่มอีกหลายแปลงนะครับเพื่อ support เพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับหมอนทองปีหน้าน่าจะราคาว้าวๆเลยนะบอกได้เลยบอกตอนนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
เนื้อดีเนื้อดี
เนื้อสีดีสวยนะ หันทางนี้นิดหนึ่งหันด้านนี้ อันนี้
สองภู
คุณก็บอกไปเจอไม่แน่ใจว่ากบเล็บเหยี่ยวหรือเปล่าต้องลองกินดู กบเล็บเหยี่ยวกินน่ะ หนามใช่เนื้อใช่ก็ใช่ใบใช่ด้วย <laughs> ต้องดูใบด้วยนะครับ กบเล็บเหยี่ยวดูกินนะดูไม่ยากมันจะมี character เนื้ออยู่กับเล็บเหยี่ยวนะ แล้วก็ดูใบเป็นประกอบให้เป็นหลักๆนะครับ ดูใบที่เป็นธรรมชาตินะคุณก๊อฟ ไปดูใบที่โดบเยอะๆไม่ได้นะเดี๋ยวมันหลอกตา <laughs> จริง อันนี้ครับ เลิกดูไลฟ์ต้นไม้มาดู ลูกหมูดีกว่า ลุงหมูดีกว่าอ๋อ ช่วงนี้นี่ผมกับลุงหมูนี่ห่างกันมากนะเจอกันตอนดึกนะครับลุงหมูชิมไป <laughs> ลุงหมูก็บอก เป็นไงบ้างลุงหมู
อร่อย อร่อยนะดูฮะ
อร่อยนะดูนะ
แก้วทองเนื้อดินเนี่ย
เนื้อรีบด้วยโอ้โหกินก่อนที่เราจะนี่เลยนะ เอาสักไม่เอาสักอันนึงก็ได้อะเพื่อสมาชิกเอาไหนดู ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยครับ ขอสวยๆหน่อย นี่คือพันธุ์ทุเรียน
ที่กันมี
แก้วทอง
สองภู
สองภูนะนี่สวยๆเนื้อๆสุดสินเนื้อ
มันภูเดียว
อันนี้จากคุณก้อยนะครับสุกิรติส่งมาให้นะครับ คุณนีโอสวัสดีครับ วันนี้ผมคุณนีโอโทรมาหาผมนะเดี๋ยวผมพูดในไลน์เนี่ยเลยพูดบอกคุณนีโอเลยว่า คุณนีโอก็ตั้งชื่อเลยทุเรียนที่คุณนีโอจะ ที่เราดีลกันไว้นะที่เราดีลกันไว้นะครับตั้งชื่อได้เลยนะครับตั้งชื่อตัวเองตั้งชื่อสวนก็ได้เพราะว่าไร่สุรจิตนี่ก็ติดหูละอาจจะเป็นทุเรียนพันธุ์ไร่สุรจิตก็ได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนต้นพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับก็คุณนีโอก็ลองดูนะครับไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าพันธุ์ใหม่ๆนี่แล้วอร่อยอร่อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ส่งเสริมนะส่งเสริมนะครับ น้ำคล้ายแต่ลูกออกมาสีเหลืองส้มก็ส้ม ดีเนอะครีมอ๋อต้องลองดูครับ ทุเรียนอร่อยอร่อยเยอะอ่ะมาละนี่อันนี้แกะสวยขึ้น นี่นะครับ มีแซมอ่อนๆนิดๆนะแซมอ่อนๆนิดๆนะตรงนี้
หางมันเอาเนื้อเนียบมันก็หัวมันไม่ได้
แซมอ่อน หางมันจะเอาเนื้อเนียบยากนะบอกได้เลยแต่สีนี่มันก็ได้แล้วนะสีก็ได้แล้วเนี่ยแก้วทอง ก็ร่อนดีนะผมว่าร่อนดีนะ เนี่ย พวกเป็ดๆเนี้ยอร่อยนักแลผมบอกเลย
คิดรีบเด็กเป็ด
เป็ดๆเนี่ยอร่อยนักแลนะครับ จะแกะ สักพูหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวผมมานั่งรีวิวกินกันอยู่ครับดูแกะ แก้วทองนี่ต้องบอกเลยนะครับว่า เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะ <laughs> เหลือไม่กี่ต้นละ แล้วก็บอกว่าเลยนะครับว่าหมดแล้วก็หมดเลยนะเพราะว่า มันมีไม่เยอะมีไม่เยอะนะครับ
ลูกละภูละภูครับ อ๋อมีสองภู
นี่นะสวยอร่อยดูนี่นะสวยไหม
เนี่ยดีครับแก้วทอง
แก้วทองเนี่ยดี
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดไม่ตายดี
ผมจะต้องกินแล้วเนี่ยสักภูหนึ่งแล้ว เนี่ยผมกินเลยผมหยิบเลย นี่นะครับผมจะหยิบเพื่อสมาชิกดูลุงหมูกินเลยโชว์เลยครับ
กินไปหน่อยหวานเกิน
อันนี้ก็ค่อนข้างจะนิ่มแล้วนะเพราะว่ากว่าจะถึงเราก็นานอ่ะ
หวานจัดนิ่มงอมสุกนะ
กว่าถึงเราก็นาน
คว่ำออกมาเนื้อ
ดู คุณสาวนุ้ยสวัสดีครับ
หวานเจี๊ยบเลย
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมากครับแก้วทองเนี่ย มันเข้มเหมือน
หวานเข้ม
ไม่เจอเม็ดเลย
ดูให้ดูอย่างนี้ให้ดูเห็นไหมความ ผมขอไม่ได้เล่นนะผมขออนุญาตนะให้คนดูอย่างนี้
เนี่ย
น่ากินไหมล่ะ
ไม่มีเม็ดเลยอันนี้
เนียนมากไม่มีเน็ต เป็นรีบมากนะ
มาซีกจริงๆเนี่ยไม่มีเม็ดเม็ดอยู่เนี่ย
ไม่มีขมมีขืนเลยอ่ะแบบ
อร่อยมากครับแก้วทองนี้
โอ้โห
หวานเปิด นี่หั่นงอมนะงอมยังอร่อย
เดี๋ยวลุงหมูอธิบายนิดนึงหวาน
หวาน
หวานฉ่ำด้วยนะ
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำ
และดีมากครับ
เหนียว เหนียวแบบเหนียวเข้มข้นเหนียวเข้มข้นนะไม่ใช่เหนียวอย่างนั้นนะเหนียวเข้มข้น
แล้วกินไม่ต้น
หวานฉ่ำเหนียวเข้มข้น
อร่อยมากๆหวานเกิด
ขออนุญาตดูเม็ด โอ้โหเม็ดรีบ เม็ดรีบก็เดี๋ยวนี้ก็เอาชัยไปแล้วนะ
มันดีครับมันดีมาก
เดี๋ยวดูไอ้ลูกที
เนี่ยข่นาดหางมันนะ
อันนี้หางแบบนิ่มๆหน่อย
เหมือนกันเนี่ยมันจะสุกน้อยกว่าเขาแล้วอันเนี้ย
อันนี้ นะเดี๋ยวลองอันนี้ลองนี้
นั่นงอมแล้ว เนื้อนั่น
โอ้โหดูดิ
ยังเป็นแว่นเลย นะ
เป็นปากเต็มคำมากเลยอะเม็ดมัน
มันเล็กมันแยกครับ
นี่ผมกัดไปคำนึงแล้วนั้นเนี่ยเต็มปากดูเม็ดมันเดียว
ไม่เจอเม็ดเลย เนี่ย
ดูเดี๋ยวขออนุญาตนะเสียมารยาทนะครับเนี่ยดูเดี๋ยว โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เนี่ย
คือทุเรียนถ้าคุณจะกินให้อร่อยนะผมบอกนิดนึงเนี่ยเอาแบบไปพลิกๆเลยนะ คุณจะต้องได้กินทุเรียนที่แก่ ตัดเปอร์เซ็นต์ของมันจริงๆและคุณจะต้องกินมันแค่พันเดียว
แต่มันหวานเนาะ
มันจะเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในค่ำคืนนั้นของคุณเลยอย่างเนี้ยแก้วทองเนี่ยอร่อยมาก
หวานจี๊ดเลยครับ หวานมาก โอ้ หวานหวาน
อีกครั้งหนึ่งดูเม็ดอีกครั้งดูเลย แก้วทองเม็ดลีบเม็ดไม่ใช่เม็ดลีบเนี่ยเม็ดตายนะเนี่ยเป็นเพาะไม่ได้ด้วยนะ
หวานจริงๆ
เดี๋ยวลองอันนี้ผมกินดีด้านนี้แล้วผมขอลองเม็ดนี้มาก กิน3ลูกเลย ดูโอ้โห บีดู
พอครับหมูไม่เอาแล้วหวานเกิน รวมกันเป็นเม็ดกว่าๆฮะ
ดูดิ
หวานมาก
สีสวยคือผมบอกเลยนะผมว่าเพื่อนสมาชิกดูแค่ตาผมแหวะให้มันไป
ๆอร่อยครับแก้วทองอร่อย
เพื่อนสมาชิกดูแค่ตาก็รู้อยู่แล้วมันหวาน
เนื้อแห้งดีจ้ะ
เนื้อแห้งเอ้ยมันร่อนมากเลยนะนี่ขนาดงอมแบบเล็กๆอย่างนี้ก็ยังแบบ มันมีอย่างสังเกตนะผิวเนื้อมันของเขาเนี่ยเห็นไหม อย่างนั้นมีลักษณะเก็บความเหนียวไว้เห็นไหมมันเก็บไว้ได้ไหมเห็นความเหนียวไหม อันนี้ก็มาหนึ่งนะ
เนื้อมันไม่เละ
เนื้อไม่เละ
เนื้ออร่อย หวาน หวานเข้ม
คุณลิซ่าบอกว่าสวัสดีครับพี่คิมลุงหมูนะสวัสดีครับผม
อันนี้มีลูกเดียวก็จริงแม่แต่ผมประทับใจเลยครับ คุณภาพผมก็เลยแก้วทองเนี่ยโอ้โห รีวิวของก่อนก็สุดยอดอยู่แล้วแก้วทองนะครับ มาเจอหางแล้วระยะสุกงอมด้วยโอ้มันหวานไม่มีที่ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนเลยความหวานนี่เนาะ
ใครสนใจนะ ผมบอกเลยนะว่าต้นพันธุ์ทุเรียนแก้วทองของปีนี้อยู่ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ และผมบอกเลยนะว่าเหลือถึง10ต้นเปล่าก็ไม่รู้เลยนะ
<laughs> จะหมดแล้ว
เหลือถึง10ต้นเปล่าก็ไม่รู้เลยนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าสวยแค่ไหนด้วยนะเพราะว่า ตอนที่คุณก้อยส่งมาให้นะครับต้นพันธุ์นะเนาะ ไม่เคยกินไงแล้วก็มาลองดูเอามาเลี้ยงมาเป็นถุงไว้ ก็ประมาณสัก30กว่าต้นเองอะ แล้วรีวิวครั้งที่แล้วเพื่อนสมาชิกก็ซื้อกันเยอะ เพื่อนเยอะผมก็ไม่ได้ดูว่าขายยังไงบ้างนะเพราะว่าผมก็มีทีมขายของผมแล้ว เขาบอกโอ้ยเขาก็บอกขายดีพี่ช่วงนั้นอะบอกขายดีก็โอเคละ นะ
ปลูกได้ครับแก้วทองเนี่ย
แต่กินอีกครั้งหนึ่งนี่โอ้โห
ว่าอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆไม่ผิดหวังครับคนปลูกแล้วจะไม่ผิดหวัง เม็ดเนื้อแยะเม็ดรีบเม็ดตาย
ดูดิไม่ตายไม่เล่นไม่ตายแล้วอ่ะโอ้โห
มันจะเนื้อ
อ่ะแล้วหมูสรุปนี่ผมเนี่ยถือสรุปเลย ค่อยๆถือว่าที่ใกล้หน้าเลยครับ
นี่ครับ แก้วทอง
สรุปเลยครับ
นี่คือป๊อกแป๊กนะลูกมีภูมั่งสองภูมั่งนะทำไมคุณภาพ อย่าให้พูดครับหวานนี่มันเจี๊ยบจริงๆหวานมันจริงๆปลูกได้ครับพันธุ์
เหนียวมันครีมเหนียวมันครีม
นี้ปลูกได้
ครับผม
เนื้อมันไม่เละมันไม่ขมอ่ะงอมขนาดแตกมันเน่าแล้วยังไม่ขมอ่ะก็ใช้ได้แล้วครับทุเรียนอ่ะแล้วก็เนื้อไม่เป็นปลาร้าก็ใช้ได้แล้วครับ
นี่ไง นี่เพื่อนสมาชิกบอกแล้วคุณณัฐพงศ์บอกว่าสวัสดีครับลุงหมูครีมจัดมาแล้วครับ 2ต้นเนี่ยนะเนี่ยมีคนซื้อจริงๆผมบอกได้เลย
ครับสวัสดี ครับ
แล้วบอกได้นะว่าคุณ
มึงโชคดีนะน่ะ
เป็นคนกลุ่มน้อยที่จะได้มาด้วยนะเพราะต้นมีน้อยมาก
นี่เนาะ
ต้นมีน้อยมากนะ สวัสดีครับคุณชาญวิทย์ คุณซุ้มไก่ชนสวัสดีครับผม คุณซุ้มไก่ชนเจริญเงิน ดอกคำใต้บอกน่าสนใจครับสนใจเลยผมบอกแค่น่าสนใจมันสนใจน่าสนใจมากๆเลยนะครับพันนี้ อ๋อเดี๋ยวผมต้องเก็บไปปลูกมาแล้วล่ะผมจริงๆนะผมยังไม่ได้ปลูกเลยผมก็มาเรียงไว้นะไม่รู้ทีมงานขายไปกี่ต้นแล้วเนี่ยผมบอกเลยมันน้อยมากจริงๆแบบ หลักสิบอะ30-40 ต้นอยู่ประมาณเนี้ยแล้วขายไปแล้วเนี่ยเหลือถึง10ต้นบอกยังไม่รู้เลยเนี่ยยังไม่ได้ไปอัปเดตเลยนะครับ ลูกหมูสรุปหวานเจี๊ยบดี
ครับ หวานรสชาติดีมากครับงอมไม่เละไม่เป็นปลาร้าแล้วก็ไม่ขมโอ้เนื้อดีมากครับเนื้อเม็ดติดเดียวมีแต่เนื้อ ทานอร่อยมากครับถ้าคนที่ชอบทำหวานหวานนะชอบทานทุเรียนที่หวานหวานเข้มๆแก้วทองตอบโจทย์ได้เลยครับอร่อยมาก ครับ
ขอคำแนะนำสำหรับทุเรียน1เนื้อหยาบ2เนื้อแห้งเหนียวจัด3 เนื้อฉ่ำแฉะหรือครีมจัดแนะนำหลายๆพันก็ได้ครับโอ้โห
บานเลยครับ
หรือจะพูดอะไรไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเป็นโพสแล้วล่ะอันเนี้ยคุณกิติศักดิ์ <laughs> ต้องไปเป็นโพสแล้วล่ะพูดในนี้มัน พูดได้ว่ามันนึกไม่ออกจริงๆนะมันต้องไปเฟ้นก่อนนะ แต่มันเยอะมากเลยนะเจ้าแนะนำนี่ก็ คุยกันไม่จบแล้วครับวันๆหนึ่งเนี่ยนะ อ่ะ สรุปแล้วครับกับเพื่อนสมาชิกตรงนี้
ดีครับแก้วทองปลูกได้ครับสรุปได้เลยครับ
ปลูกได้นะ
อันนี้พันธุ์จะไม่มีจำหน่ายแค่
เอาเหลือไม่กี่ต้นดีกว่า
พันธุ์มันจะไม่มีจำหน่ายนะครับ
เอาดีว่าเอาง่ายๆผมยังไม่รู้เลยว่าเหลือกี่ต้นผมเองไม่รู้เลยแล้วผมต้องไปถามทีมงานที่เขาทีมแพ็คส่งลงกล่องเรานะครับว่าเท่าไหร่ สวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่งไม่รู้นะที่ไม่ได้คัดไปไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าด้วยนะไม่สวยแล้วปลูกเองอะนะ โอเคเราลุงหมูต้นไม้ครับลุงหมูขอเบอร์โทรนิดนึงครับผม
ครับเบอร์โทรก็3เบอร์นะครับเบอร์แรกก็ 0817614575 ครับเบอร์ที่2 0817612401 ครับเบอร์ที่3 0899392635
ครับผมหรือ add ไลน์ได้นะครับที่
ครับผม
@กิ่งพันธุ์ทุเรียนคือ @KINGPANDURIAN จะอ่านว่า @ กิ่งพันธุ์ทุเรียน
ครับ
หรือคิงพันธุ์ทุเรียนหรือราชาพันธุ์ทุเรียนนะครับผมเราลุงหมูต้นไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวกับพันธุ์ลูกนี้ครับแก้วทองเบตง นะครับ ลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับผม
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีคร
คัรับ
บ กันยาพันไหนอร่อยสุดนะครับก็ซองขวดดีครับ
นาต้องหัวสุดยอดครับ
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ